สบายดีมือนี้เขาสิมาต้มเปียกสุกินเนาะแล้วเขาสิมีมาโซว,วิธีเห็ดเนาะว่ามีอย่างแดอันนี้เครื่องที่ว่าเขาได้เกี่ยมเมียนเนาะอันนี้เขาก็มีไกล่ลาดตัวนึนงแล้วก็มีขิงครงเครงหัวแล้วมีต้นทักษนารีการหนึ่งแล้วก็น้ำมันหอยสามบ่วงตัดแกงเนาะสามบ่วงตัดกินแล้วก็มีห้าคักซี ห้าคักซีหรือว่าห้าหอมป้อมสองมัดแล้วก็นี้นนก็มีหงหงหงเฮ็ดหงเฮ็ดก็ครอบครัวเขาบุกินแป้งหนัวแล้วก็มีมีเกลือมีเกลือสองบวงังหงเฮ็ดนะนี่หงเฮ็ดที่ว่าค่อยใส้เราค่อยใส้หงเฮ็ดต,ตัวนี้หงเฮ็ดต,ตัวนี้แัวนี้น้ำเขาพดแล้วเขาก็นำเครื่องประกอบเข้ามาใส่ได้เลยเนาะ อิดหอกเอาขีงใส่เอาผักสซาลีใส่เอาผัก,ผกสีใส่เกลือแล้วก็นี่แม่นนี่ขนอวนิด น้ำมันหอยน้ำมันหอยของเขใส่หลเพราะว่าคัาใส่หลหน้ามันสีขุนน้ำเขาเปียกเขาเขาต้องการให้หน้ามันเอาใสใสเขาต้องให้ยน้ามันขุดเนาะเขาจะเอาใกล้ลงถ้าหน้ามันบุขุดมันจะมันจะขาวไกลน้าพุดแล้วเขากไกล้ลง เป็นทีเ่เรียบร้อยเราก็ปิดฝาเนี่ยค่าให้มันซุกเราก็มันมาบึงตักข้อกนี่เราก็สำเร็จละต้มสุกเลยพยายามตักเอาน้ำมันมันก็ตักข้าวอดมันก็เพราะว่าถ้าเราตักก็บอองทีให้น้ำมาใส่นาะ เขาต้มนี่เขาต้มไก่้มไก่ใส่อันนื่อๆซื่อๆเราเกลือใส่น้ํามันหอยใส่ของของพวกเขาบ่ใส่เป้งนัวเนาะถ้าผู้ใดมักเป้งนัวก็ใส่เป้งนัวได้แล้วเครื่องอันนั้นเฮาก็เฮาใส่ต่ตดอัน้อมขแล้วก็ต้นสนาลก็แล้วแต่บางคาหียมใส แล้วบางคนเขาชเอามาัสิไข่ใส่กะเหลวเตะกูมกักทอง,งผัดกูมักเพราะว่าถ้าเอาเอากระเทียมใส่มันจะมีกลิ่นกระเทียมกามักกินหอมพร้อมกับกินขิงหอมป้อมกับขิงใส่ต้มกระเปียงมีสัมคับเพ่อเขาต้องขูด้าให้มันแซ่บกระเปียกออกมาก็แซ่บแล้วก็เส้นก็สำคัญด้วยกันเส้นก็ต้องเส้นเหนียวนุ่ม บักพาทนี่เขาแตแล้วเนาะนี่ก็เตรียมบักไค่เลาวเอามาจี้อันนี้ก็แล้วเนาะเส้นกระเพียกของพวกเขาเตรียมต้มแล้ววันมาเด้อร์พูดถึมากินนะหน้าตาจะว่าเป็นอย่างนี้กระเพียกแซ่บแซ่บหลายเดออันนี้กระเพียกแซ่บของพวกเขาแล้วอันนี้ก็แล้วละกลมกิ่นซ เราจะสะั่งเราจะสามารถี่ได้เลยว่าเส้นกระเพียกเขาจะมีอย่างนุ่มเส้นก็สม่ำเสมอง,งามดีเนาะมากับบอกบ,บุกข้าบประกันได้เลยว่าบุกขาบเราเข้าซองแข่งเอาเข้าซอาางแข่งกับ้นมาต้มกะงามดีแซ่บ e. นะอีกนักเรามาเด้อมาเด้อมาถี่กันวันนี้พวกเราเป็นจะมาปุ่มให้บึ้งเนาะ เจยนไก่หลงแกลี่หนวกรถดองหอมสลีทัวงอก